Let's go!
ตู้กดน้ำอัตโนมัติ สมาชิกในกลุ่ม นางสาวแอน แสงทอง ม ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบเก้า นางสาวศิริลักษณ์ พลาเกต ม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบ นางสาวจิรวรรณ ดารา ม ห้าทับสอง เลขที่ สามสิบสอง นางสาวชัชดา ภูมิดี ม ห้าทับสอง เลขที่ ยี่สิบแปด
ที่มาและความสำคัญ เนื่องจากมนุษย์นั้นมีปัจจัยในการดำรงชีวิตคือน้ำ เพื่อต้องการให้มนุษย์นั้นเกิดความสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น จึงได้คิดค้นนวัตกรรมนี้ขึ้นมาเพื่อแก้ไขการบริโภคน้ำในรูปแบบต่างๆ ของมนุษย์ซึ่งในยุคปัจจุบันนี้
วัตถุประสงค์ หนึ่ง ศึกษาการเขียนโปรแกรมและการทำงานของระบบ สอง ศึกษาการทำโครงงานวิทยาศาสตร์สิ่งประดิษฐ์ สาม สามารถนำโครงงานไปประยุกต์ใช้ได้จริง
วัสดุอุปกรณ์ หนึ่ง ปั๊มน้ำ สอง บอร์ด สาม ปืนกาว สี่ กรรไกร ห้า สายยาง หก ของตกแต่ง เจ็ด กระดาษลัง
วิธีการทำ หนึ่ง เขียนโปรแกรมในแอป ClickBike สอง ติดตั้งแผงวงจรและเซ็นเซอร์ สาม ตรวจเช็คแผงวงจรและเซ็นเซอร์ว่าใช้ได้จริงหรือผิดพลาดตรงไหน สี่ นำลังกระดาษมาตัดเป็นรูปร่างต่างๆ และนำกาวร้อนมาติดกับลังกระดาษ ห้า เจาะรูที่ลังกระดาษเพื่อติดตั้งแผงวงจรเซ็นเซอร์และมอเตอร์ดูดน้ำ หก เจาะรูแล้วนำสายยางมาใส่รูที่เจาะเพื่อให้น้ำไหลผ่านได้ เจ็ด ติดตั้งแผงวงจรเซ็นเซอร์กับลังกระดาษแล้วนำกระดาษสีมาตกแต่งผลงานให้สวยงาม
ผลลัพธ์ที่ได้คือ น้ำจากขวดไหลสู่แก้ว
ปัญหาและอุปสรรคและข้อเสนอแนะ เซ็นเซอร์มีปัญหา สายวงจรไม่แข็งแรง